วิธีการไลฟ์สดผ่านยูทูป สังเกตมุมข้างล่างจะเป็นเครื่องหมายบวกในช่องวงกลม ข้างล่างเห็นบ่ ถ้าเห็นก็แตะเข้าไปตัวนี้เลย นี่มันจะขึ้นประมาณนี้ แล้วเราก็เลือกไปที่ถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสด แตะเข้าไป จากนั้นจะเข้าสู่หน้านี้คือการตั้งชื่อ ตั้งชื่อในคลิป เห็นไหมครับ ตั้งชื่อคลิป ไฟกระพริบข้างบนตรงนี้ ตั้งชื่อคลิปคือสมมุติว่าตั้งว่า ไลฟ์สดครั้งแรก ไลฟ์สดครั้งแรก บ่ขึ้น อ๋อ สมมุติว่า สวัสดีครับ ก็พอ สวัสดีครับ จากนั้นแตะเครื่องหมายถูกในช่องสีน้ำเงิน แล้วก็มาเลือกตัวนี้ ไม่ได้เลือก ไม่ได้เลือกตัวนี้เด้อ แตะเข้าไป ให้เลือกคำว่า ไม่ วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก ไม่ วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก แตะเข้าไป เมื่อแตะเข้าไปแล้ว ก็จะขึ้น เห็นบ่ บอกว่า ไม่ วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก อันนี้ถูกต้อง แล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบน เลื่อนไปข้างบน มาดูแถบสีน้ำเงินข้างล่าง เขียนว่าถัดไป แตะคำว่าถัดไป แล้วเขาก็จะให้ถ่ายภาพ เนี่ยเนาะ หนึ่ง สอง สาม ถ่ายภาพ แชป ถ่ายภาพเรียบร้อยแล้ว ถ่ายภาพหน้าเฮา เมื่อถ่ายภาพเสร็จแล้ว เสร็จคือ เริ่มสตรีมสด ก็คือเริ่มไลฟ์สด เฮาคือแตะไปที่ถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสดในสีน้ำเงินตัวนี้ ก็แตะเข้าไปเลย แล้วก็ถ่ายทอดสดก็คือการพากย์ไปเลย ว่าเฮาจะพูดเรื่องหยัง เว้าเรื่องหยัง ตามนี้เลยเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่ง ลองแตะแถบสีน้ำเงินดู ถ่ายทอดสด แตะแถบสีน้ำเงินแล้วก็ไลฟ์สดเลย เอาเป็นแบบโทรศัพท์แนวตั้งก็ดี แนวนอนก็ได้ แค่นี้ละวิธีการไลฟ์สดผ่านยูทูบแบบง่ายๆ แค่นี้เด้อ ลองเฮ็ดเบิ่ง ลองผิดลองถูกได้